การอัปเดต firmware เลนส์ Viltrox ด้วยคอมพิวเตอร์ ใช้สาย ยู เอส บี ซี เชื่อมต่อเลนส์กับคอม ผ่านช่อง ยู เอส บี ที่เมาส์เลนส์ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม Viltrox Firmware Tool จากเว็บไซต์ ให้เราเลือกว่าจะใช้โปรแกรมสำหรับ Mac หรือ Windows เปิดโปรแกรมที่ดาวน์โหลดมา โปรแกรมจะแสดงรุ่นเลนส์และ firmware โดยอัตโนมัติ ให้กดคลิกที่ปุ่ม Update ระหว่างที่กำลังอัปเดต ห้ามถอดสายต่อเลนส์ออกโดยเด็ดขาด เมื่ออัปเดตสำเร็จแล้วจะมีข้อความขึ้นมาว่า Update successfully ถอดสาย ยู เอส บี ซี ออก แล้วลองใช้งานเลนส์กับกล้องของคุณได้เลย